สวัสดีค่ะชวรินทร์ ธาราชีวิน Gen Z Reporter พื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงมุมมองต่อสังคมรอบตัวค่ะ ช่วงวันหยุดยาวหลายวันที่ผ่านมาค่ะ ลูกหลานคนเมืองโพงจังหวัดน่าน ได้ถ่ายทำเรื่องราวของวัดน้อย วัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย วัดนี้มีความสวยงามด้วยศิลปะล้านนาสกุลช่างน่าน แต่ทำไมถึงเป็นวัดที่เล็กที่สุด ติดตามได้จากรายงานค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราลูกหลานคนเมืองโพง วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับวัดวัดหนึ่งในจังหวัดน่าน ไม่รู้ว่าคนแถวนี้จะรู้จักกันหรือเปล่า เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
วัดน้อย ไม่รู้จักค่ะ
ป้าไม่รู้จักวัดน้อยอะ
ขอโทษครับ รู้จักวัดน้อยไหมครับ
รู้จักครับผม
อยู่ตรงไหนเหรอครับ
อยู่ตรงต้นโพหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าวัดน้อยตั้งอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ครับ วัดน้อยครับนี่ไงครับประวัติวัดน้อยนะครับวัดน้อยตั้งอยู่ที่นะครับบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะครับหรือว่าหอคำ นะครับซึ่งเป็น คุ้มเป็นตำหนักของเจ้าสุริยพงษ์ผจิตเดชนะครับ เมื่อครั้งนะครับพระเจ้าสุริยพงษ์ผจิตเดชนะครับผู้ครองนครน่านองค์ที่63ได้เสด็จไปยังเมืองสยามนะครับในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ได้กราบบังคมทูลนะครับกับองค์รัชกาลที่5นะครับถึงจำนวนวัด ในจังหวัดน่าน ท่านได้กราบบังคมทูลเกินไป1วัดและท่านได้กลับมายังจังหวัดน่านและท่านได้ นับ วัดในจังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าไม่ครบตามจำนวนที่กราบบังคมทูลไปนะครับท่านเลยสร้างวัดน้อยแห่งนี้ขึ้นมานะครับ ให้ครบตามจำนวนนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2416 นะครับซึ่งครั้งนั้นพระเจ้าสุริยพงษ์ประจิตเดชนะครับได้เข้า กราบบังคมทูลเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับส่วนวัดน้อยนะครับเป็นศิลปะแบบล้านนานะครับช่างสกุลน่านนะครับมีความกว้างอยู่ที่ 1.9 เมตรนะครับความยาว 2.34 เมตรความสูงอยู่ที่ 3.35 เมตรนะครับและข้างในนะครับยังประดิษฐานพระพุทธรูปไม้ที่เก่าแก่นะครับแล้วก็มีแผงพระพิมพ์นะครับไว้ให้ผู้คนได้เข้ามาสักการะนะครับแล้วก็วัดน้อยนะครับถือว่าเป็นวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะครับก็เปรียบเสมือนความสัตย์จริงของข้าราชการไทยนะครับที่เปรียบเสมือนว่ามีพระมหากษัตริย์นะครับอยู่ตรงหน้าของพระองค์ของทุกๆท่านนะครับเปรียบเสมือนเป็นความสัตย์จริงนะครับเป็นความซื่อสัตย์ของข้าราชการไทยหรือของประชาชนชาวจังหวัดน่านครับ
ภายในวิหารวัดน้อยค่ะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดเล็กและแผงพระพิมพ์ไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งที่นี่ค่ะเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ